Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
อะไรนะคะ
จะมีบล็อกมาอีก เห็นยัง เห็นยัง
เสริมนางใช่ไหม
น้องเกล น้องเกลมองกล้องหน่อยครับว่าได้ไหม bye bye หน่อยครับว่าหนูอยู่นี่ bye bye
เปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนบล็อก
โอ้ไม่ใช่สูงไป
ย้ายมาฝั่งนี้เลยยกยกยก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมอ่ะต่ำกว่าเดิมอีกนะ
ไม่ได้สูง
ไม่ได้เดี๋ยวน้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องตก
ไม่ได้ครับ
น้องตกไม่ได้รถไฟลงนั่นแหละดีแล้ว อย่าให้เกล
อันเดิมดีไหม อันเดิมมันสูงกว่านะ
อันเดิมมันสูงกว่า
อันเดิมดีกว่าไหม
ไม่อันเนี้ยตั้งนิดนึงได้ไหม
อันเดิมดีกว่าอันนี้ออก
อันเดิมดีกว่าครับเอา
ไม่ได้แล้วครับไม่
เอาอันนี้ออกเลย
เอาออกเลยได้ไหมพี่ชม
มันสูงไปมันสูงไป
ได้สูง
ได้ได้ได้
พอกันพอกัน
พอกัน
เอาเนี้ยเอา พี่เจี๊ยบนั่งบนนี้พี่เจี๊ยบนั่งบนนี้
พอดีเลย
เจี๊ยบนั่งพอดี
พี่เจี๊ยบนั่งบนนี้เลย
Happy Birthday เลยเหรอ
โอ้ยจะบ้าตาย
เอาแจกยังอ่ะ
ไอ้
ตัวแทนหมู่บ้าน
มีเสียงแล้ว
มีเสียงแล้ว
พร้อมนะคะ
ไป
Happy birthday เอาวันเกิด
Happy birthday to you
วันเกิดใครครับอุ้ยรู้ได้ยังไงอะคะ วันเกิดพี่ออฟ วันเกิดลุงออฟ อวยพรหน่อย อวยพรลุงออฟหน่อย
สวัสดี ไม่ได้คน
น้องเอาเพลงเอาเพลง
โอเคโอเคอ่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ตกแล้ว
แม่ชม
พี่ชม
วันเกิด
วันนี้มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่แล้ว
ใช่ค่ะเถ้าแก่เกลค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ก็จริงๆก็ที่บ้านก็ทานกันอยู่แล้วค่ะก็ทั้งสามพี่น้องก็ทานกันอยู่แล้วค่ะก็ เข้าร้านสะดวกซื้อก็ นั่นแหละค่ะหยิบตลอดค่ะแล้วก็คิดว่าทางคุณต๊อบทางเถ้าแก่น้อยก็คงจะแอบเห็นแหละว่าทานประจำค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะแม่กับน้อง
ไม่ได้นานเลยค่ะ
Day to you
To you ค่ะ สาบานได้เลยอะไร
โอ้ สวิต สาบานได้เลยแล้วใครต้องเธอ
มาก่อนโอเค
อย่างเมื่อกี้ชมอย่างเมื่อกี้บนเวทีมีการสาธิตวิธีการทำเมนูจากสาหร่ายด้วยเป็นยังไงบ้างครับทำเมนูอะไรบ้างลูก
ทำข้าวปั้นใช่ไหมคะน้องทำข้าวปั้นช่วยคุณแม่ทำข้าวปั้น
อ่า
โรยเกลือไหมคะเกลโรยเกลือไหมคะ
อ่ะจริงๆนอกจากมีโลแล้วก็มีแบบว่าเป็น
มีผงโรยข้าวใช่ก็เป็น product ใหม่ล่าสุดค่ะ
นี่นะ
เออ จริงๆทำได้หลายเมนูไหมครับผม
ทำได้หลายเมนูค่ะ ก็จริงๆก็ไม่ใช่แค่ว่าเด็กนะ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ทานได้อะอย่างเมื่อกี้ที่คุณแม่พูดที่บนเวทีก็คือว่าเวลาทานเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบสไตล์เกาหลีด้วยใช่ไหมมีข้าวมีเนื้อย่างมีกิมจิ แล้วก็แบบว่า เอาสาหร่ายแนมนิดนึงก็อร่อยดีค่ะ
อย่างข้าวปั้นนี่จะได้เห็นในเมนูกับครัวเยนหนิงบ้างไหมคะจะมีแบบไปแบบอะไรกันบ้างไหม
เออ
เมนูสาหร่าย
เออไม่รู้ว่าจะมี collab หรือเปล่า อันเนี้ยต้องติดต่อไปทางบริษัทยาย KOL ติดต่อโฆษณา
ข้าวปั้นนี่ก็เป็นเมนูที่เกลชอบ
ใช่ก็เอาไปโรงเรียนด้วยค่ะ ก็บางทีก็จะเป็น ข้าวคลุกปลาทูแล้วก็ปั้นปั้นยำยำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสาหร่ายค่ะก็เขาก็พกไปโรงเรียนทานเล่นที่โรงเรียน
เถ้าแก่มีอะไรจะพูดไหมคะเถ้าแก่
เชิญเถ้าแก่ขึ้นมาพูดหน่อยได้ไหมคะ
เถ้าแก่แจกสาหร่ายหน่อยค่ะเถ้าแก่
ไปไหนแล้ว
อะไรอ่ะ เออ
บิ๊กโล
แล้วนึงเถ้าแก่พักจิบน้ำก่อนพูดเยอะ
เถ้าแก่ตกหลุมอากาศไปแล้ว
อ่ะอยากให้พี่ชมฝากผลิตภัณฑ์ว่าซื้อได้ที่ไหน
ใช่ค่ะ ก็โอ้โหซื้อง่ายมากเลยค่ะ ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ เชื่อว่า มีแทบจะทุกที่นะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายแบบแผ่นนะ นะคะ สาหร่ายอบนะ มีทั้งรส original นะคะรส เกลือฮิมาลายันสีชมพู แล้วก็มีหลากหลายรสชาติเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ถืออยู่นี้ก็จะเป็นตัว Big Roll ค่ะ เขาก็จะแบบว่าม้วนๆมาเป็นแท่งๆแบบนี้ เด็กเขาก็จะทาน แบบนี้ อันนี้ก็จะแบบ กรอบๆนะคะอ๋อแล้วก็ที่ต้องฝากเลยตอนนี้ก็คือว่าที่แพ็ค
หน้าซอง เถ้าแก่เถ้าแก่เถ้าแก่หน้าซองเหมือนเราไหม
เถ้าแก่อยู่มีรูปเถ้าแก่อยู่ที่แพ็คด้วย แล้วก็มีบางเวอร์ชั่นก็จะมีคุณแม่ด้วยนะคะ
ซึ่งหาซื้อได้ตามเซเว่น
หาซื้อได้ตามเซเว่นตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลย ค่ะ
แล้วพี่ชมครับอย่างเวลาทำงานรับพรีเซนเตอร์นี้เราเลือกผลิตภัณฑ์ยังไงให้เหมาะกับลูกเรา
ก็ เหมาะยังไงล่ะคะชมว่าคืออย่างแรกเลยก็ขอลูกค้าที่เข้าใจน้องอะไรเงี้ยเวลาเราคือนอกจากดู product แล้วเนาะว่ามันแบบว่า มันตรงกับ เดี๋ยวแม่ถือให้ มันพอที่จะตรงกับไลฟ์สไตล์หรือว่าเขา present ได้ไงชมว่าส่วนที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ scope of work แล้วก็ scope ของงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เรื่องของชั่วโมงการทำงานอะไรเงี้ยที่เราดูว่า มันสอดคล้องกับความเป็นเด็ก3 ขวบอะไรเงี้ยอย่างคุณต๊อบอย่างวันเนี้ยแกก็น่ารักนะคะก็คือไม่ได้ fix ไม่ได้อะไรอะแล้วก็รู้เข้าใจว่า เด็กมันจะมีอะไรที่บางอย่างมันควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอคนที่เข้าใจว่า อ๋ออยากได้ที่ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ แบบไม่ได้ต้องให้ทำอะไรที่มันอภินิหารแบบว่าอะไร
แต่อย่างบางทีธรรมชาติก็ธรรมชาติเกินไปหมายถึงว่าบางทีก็พูดคำอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเป็น
ใช่
มีม
ใช่ มันก็คือเด็กอ่ะมันก็จะ feel ประมาณเนี้ยค่ะก็ซึ่งที่ผ่านมาก็เจอแต่ลูกค้าที่น่ารักและเข้าใจ
แล้วเวลาเรารับมาแต่ละอันเราความยากไหมคะอันนี้ต้องเป็นยังไงทำความเข้าใจเขา
คือไม่ได้พูดเยอะอะค่ะก็แค่จะเล่าให้อาจจะมีตอนนี้เขาเริ่มโตขึ้นละรู้เรื่องมากขึ้นก็อาจจะให้ detail เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนนิดนึงเพราะว่าเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าต้องพูดอย่างนี้งี้นะใส่หัวนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใส่ข้อมูลเยอะแค่ให้เขาเข้าใจว่าวันนี้มาทำอะไรเราจะมีทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแค่นั้นเพราะว่าเดี๋ยวเขางงอ่ะแล้วเด็กเขาเครียด
อย่างบางทีหน้าเซ็ตมีต่อรองไหมครับ ต่อรองว่าแม่อันนี้ไม่ดีกว่าหรือว่าแม่อยากทำแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่เห็นนะเขาก็จะอยากไปเล่นเขาก็จะอยากไปเล่นแต่อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าคืออะไรคือคนจัดอีเวนต์เข้าใจมีมุมให้เด็กเขาแบบว่าได้ทำอะไรได้เดินไปเดินมาแต่ก็ยังอยู่ในซีนยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้พรีเซนเตอร์วิ่งเข้าหาเยอะไหมพี่ชม
<laughs> ยังได้อีกค่ะ
หลักหัวจะหลดเท้านี่ยังเหลืออีก
<laughs> ยังได้อีกยังได้อีกค่ะ
แต่ปีนี้ก็น่าจะกวาดไปประมาณแบบ
หลาย
หลักร้อย
โอ้โห
ไปแล้ว
สมพรปากสมพรปากสาธุสาธุค่ะ ทุนการศึกษาค่ะ
แต่เห็นว่าพอพรีเซนเตอร์ไหนเข้ามาคือต้องใช้จริงก่อนถึงจะรับ
ก็ คือเด็กมันโกหกไม่ได้อะ ค่ะ
บางทีกลัวมีลูกหลุดคอนเซ็ปต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าเด็กมันบางทีก็เดาอารมณ์เขาไม่ได้เลยค่ะก็เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็คือว่าต้องให้มันอยู่ในไลฟ์สไตล์เราจริงๆอ่ะมันต้องไม่ได้ฝืนเนาะ
อย่างของกินวิ่งเข้าหาเยอะไหมครับเพราะว่าเวลาน้องกินทีทุกคนอยากกินตาม
ของกินก็มีบ้างอ่ะมีบ้าง
ตัวน้องก็ยังทำการบ้านตาม
หรือเราต้องมียื่นข้อเสนอไหมว่าถ้าหนูทำอย่างนี้นะลูกเดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยว
ก็อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างอย่างพวกวันที่ถ่าย TVC หรือว่าถ่ายภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชั่วโมงการทำงานมันจะยาวกว่าแบบนี้แล้วเขาก็จะอาจจะต้องใช้สมาธิเยอะอาจจะต้องอยู่ในเซตนานอาจจะต้องแบบอยู่กับที่นานๆหรือว่าทำอะไรที่มันซ้ำๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะก็อาจจะต้องใช้ความอดทน อีกเลเวลหนึ่งจากอีเวนต์มันลักษณะงานมันจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีต่อรองบ้างหรือว่ามีแบบ ติดสินบนอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างก็มีมีให้รางวัลบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ติดสินบนกับให้รางวัลต้องเป็นอะไรครับที่รู้สึกว่าเอาอยู่
เขา request อะไรเป็นพิเศษ
แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเขาจะอยากได้อะไรอะไรเงี้ยอย่างแบบพี่ acting coach ที่ใช้กันประจำอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่า อ๋อแบบเขาก็จะต้องมาสืบจากเราจากป้าว่าตอนนี้น้องอินอะไรน้องอยากได้อะไรอะไรเงี้ย
แต่อย่าง
ช่วงนี้กินอะไร
ตอนนี้เหรอคะ อย่างถ้าแบบเวลาเขาถ่ายโฆษณาเขาจะอยากได้นาฬิกา
นาฬิกา
อยากได้นาฬิกา
สมาร์ทวอทหรือว่า
อยากได้แต่ไม่เคยใส่เลยนะ
เออ
ก็ใส่แค่วันนั้นแหละที่ได้
การ์ดแม่
แค่มันแบบมันรู้สึกโตมันรู้สึกเท่
เมื่อกี้แม่ก็สะดุด
เหมือนฉันมีอะไรอยู่ในมือเพื่อนที่โรงเรียนหรือเปล่า
ใช่ไม่มีที่โรงเรียนไม่มีใครใส่
เกล
โอ้
เกลไม่ได้ลูกเกลไม่ได้ลูก
พี่ชมอย่างเรื่องแบรนด์นางก็เหมือนจำได้ว่าอุ๊ยตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์
ที่
ใช
ที่อย่างวันนั้นนะพอพูดผิด
เก
ใช่ค่ะ
ลเกลมีขนมให้พี่อีกไหมลูกเกลมี
ที่ออกเสียงผิด
ค่ะ
ขนมให้พี่อีกไหมลูก
ก็ออกเสียงผิดก็จะมี ใช่ เพราะว่าคือจริงๆ
แจกขนมเกลแจกขนมต่อเลย
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนางอาจจะมีโปรเจกต์ด้วยกันกับทางแบรนด์
อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยเหมือน ทางแบรนด์ก็เหมือนแบบฝากแบบว่าให้มาเรียกว่าอะไรเหมือนให้ติวน้องว่าออกเสียงแบบนี้นะ
ให้ memory ให้ memory อ่ะ
ให้ memory เอาไว้แล้วก็จะแบบว่าก็จะบอกเขาว่าให้ออกเสียงแบบนี้เพราะว่าชื่อเนี้ยมันเหมือนแบบมันยังเป็นชื่อที่คนยังออกเสียงผิด
อ่า
เยอะบางทีเรายังพูดผิดพูดถูกเลยใช่ไหมคะ ก็เลยทีเนี้ยพอใครพูด ที่มันไม่ใช่เขาก็จะไปแก้
อืม
ว่ามันไม่ใช่ต้องเป็นแบบนี้
แสดงว่าความจำเป็นเลิศ
ก็เด็กอ่ะความจำเขาจะแบบ
จำไว้ แล้วเขาไม่หลุดเลยนะคะว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเขาต้องรักษาสิทธิ์ของการเป็นพรีเซนเตอร์นั้นได้อย่างดีมากเลย
ใช่ ก็เด็กอะเนาะเด็กเขาจะแบบเขาจะตรงๆอ่ะเขาจะซื่ออ่ะ
อย่างปีนี้แม่นับหรือยังคะว่าน้องแบบพรีเซนเตอร์เข้ามาทั้งหมดแล้วกี่ตัวเพราะว่าแบบ มันเยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอคะ
ไปไหนก็เห็นแต่หน้าเกล
รู้สึกว่ายังได้อีก <laughs> เดี๋ยวต้องยังไม่ทำลายสถิติที่แม่เคยทำไว้
ไม่แต่ถ้าวันหนึ่งเขาแม่ลูกแซงแม่อะ
ไม่เป็นไรเราก็เป็น
แม่กี่ชิ้น
มอมเจอร์
แม่กี่ชิ้นสถิติของแม่คือเท่าไหร่คะ
ปีนึงก็ต้องมี10 กว่า
ลูกสาวเกินใกล้แล้วนะ
เรานับจ็อบเล็กจ็อบน้อยด้วยเหรอ
กับลูกแล้วก็ไม่เว้นนะ
แสดงไม่งั้นพี่ชมถามแสดงว่าค่าตัวนี่คือแบ่งแม่ลูกใช่ไหมถ้าเอาในแง่จริงแล้วอะ
เอาแบ่งแม่
หมายถึงว่าคนละส่วนกันไม่ได้แบบว่าเป็นแพ็กเกจ
คือ ก็มันมีคือมันเป็นผ่านบริษัทอะค่ะมันผ่านบริษัทอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นเรื่องของการจัดการรายได้อะเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ตกเป็นของเขาแหละ ใช่ไหมสมบัติทั้งหมดของแม่ก็สุดท้าย
แล้วอย่างพรีเซนเตอร์ค่าตัวพรีเซนเตอร์นี่ส่งตัวเองเรียนจบหรือยัง
จบถึงชั้นไหน
จบถึงชั้นไหน
ไปกับคุณก่อนหรือว่าตอนนี้เข้า univer แล้วหรือว่าไง
อยู่ที่ว่าจะเรียนอะไร
หรือว่าจะเรียนที่เดียวกับพี่สองคนที่อังกฤษ
โอ้ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปหรือเปล่า
พี่ชมถามอีกเรื่องมีมหนึ่งเรื่องที่อุ้มมาแล้วงอนแม่อยู่ แล้วพอเจอแบบว่าแขกผู้มีเกียรติยิ้มเป็นแบบแขกยิ้มเป็นยังไงบ้าง
มาจากไหน
มันเกิดได้ยังไงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนแบบว่า มันจะคล้ายๆมันจะ auto เนาะด้วยความที่โดนป้าสะกิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่า
เกลยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเจอแฟนคลับยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเจอแฟนคลับเจอคนนี้ bye bye เจอคนนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะแบบเหมือน auto
เป็น autopilot
ใช่ auto
แล้ววันนั้นคือเขางอนแม่อยู่มองอยู่
เอาจริงๆว่าจำไม่ได้แล้ว ว่างอนอะไร
เหมือนแบบเจรจากันอยู่
อาจจะใช่อาจจะกำลังจะ negotiate อะไรบางอย่างกันอยู่ แล้วก็แบบว่าเม้งเม้งอยู่อะไรเงี้ย
แต่เขาสวิตช์เร็วมากนะคะคือหน้าไม่ไหวแล้วไม่มีแรง
ก็บอกแล้ว auto auto เหมือนไม่ทันได้คิด ได้ยินคำสั่งแล้วก็แบบ ไปก่อน
หลายคนมาถามว่าอยากไปเอามาจากไหน DNA เนี้ย
แ
ม่รู้สึกยังไงบ้างเวลาเขาเกลสปิริตในการแบบเก็บอาการ
ก็ดีค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูต่อไปก็คือชมก็ไม่กล้าแบบ โอ้ยลูกฉันมีสปิริตหรือว่าแบบอะไรเงี้ยคือตอนนี้เขาก็3 ขวบกว่าเนาะเราก็ไม่รู้ว่า พอเขาโตขึ้น พอเขามีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมากๆเขาก็อาจจะ ไม่ได้แบบเป็นแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยอย่างแบบ อย่างพี่สายเงี้ยพอเขาโตมาเขาก็ไม่ได้ชอบแบบเนี้ยมากอะไรเงี้ยจะไปบังคับให้ยิ้มหรือว่าให้เสิร์ฟอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้คือเขายังแบบ เขายังฟังเราอยู่เพราะว่า3 ขวบแล้วเขาก็ยังสนุกอยู่
คนก็แซวว่าเขาแยกแยะเรื่องส่วนตัวเรื่องงานได้
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้
ก็ชาวเน็ตก็ว่าไป
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้บ่อยไหมคะ
กับการออก
กับการออก
ก็เขาก็เป็นคนที่สีหน้าเขาแบบมันออกอยู่แล้วแต่ชมว่ามันก็เป็นเพราะว่าเด็กด้วยอ่ะเด็กเขาก็ไม่เก็บ
แล้วเขางอนเรื่องอะไรเป็นพิเศษส่วนใหญ่แบบ
20 ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจ
จริงๆมันถึง 20 บาทหรอ ขายของขายของ10 บาท 10 บาทอ๋อได้สองอันได้สองอัน
ต่อไปต้องทำเป็นแบบเวทีแท่นขึ้นมาให้ได้ใช่ไหม
พี่ชมถามเรื่องที่คุณย่ากับคุณยายไปออกรายการเป็นยังไงบ้างเห็นมีน้ำตากันด้วย
อ๋อค่ะ
เทปนี้มันเป็นยังไงบ้างในฐานะพิธีกรลูกสะใภ้และลูกสาวด้วยมันต้องแบ่ง part ยังไง
กี่บาทกี่บาท
ก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าจะแบ่งยังไง แต่จริงๆพอมันถึงเวลามานั่งมันก็เหมือนนั่งคุยชวนคุยเมาส์กันไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ปล่อยไหลแล้วบางทีก็มีตลกอะมีจังหวะนรกมีอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์
เราคิดไหมคะว่าเราจะได้เห็นมุมเขามานั่งซาบซึ้งหน้าจอหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยพอมันไม่ได้แบบมันไม่ได้อยู่ในรายการหรือว่าพอมันไม่ได้ถูกสคริปต์ขึ้นมา ในชีวิตประจำวันเราบางทีก็ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันชมว่าจริงๆหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันแหละเรื่องในคนในบ้านในครอบครัวในอะไรบางทีเราก็ไม่ได้มานั่งพูดเรื่องซึ้งๆกันหรือว่าไม่ได้แบบมานั่งแบบย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นครั้งนี้อะไรเงี้ยพอมันเป็นรายการมันก็แบบมันก็ เหมือนคุยกันไป เรื่อยๆแล้วบทสนทนามันก็พาไปอะไรเงี้ย
บางเรื่องเราคือรู้อยู่แล้วบางเรื่องเราก็แบบเอ้ยไม่ทราบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ส่วนมากก็พอจะทราบใช่
แต่เราได้มีการบีบเขาก่อนไหมคะว่ามันจะมีประมาณนี้นะอะไรยังไง
ไม่ได้บีบเดี๋ยวมาเช็คเทปเอา
ชมอีกเรื่อง วันเกิดพี่สายฟ้าโปรเจกต์สายฟ้าพายุที่
ค่ะ
ที่ซอย
อ๋อซอยร่วม
บ้านเก่า
อ๋อค่ะ
ซอยบ้านเก่า
ซึ่งหลายคนรู้สึกแบบว่าอุ้ยทำทุกปีเลยขนาดย้ายบ้านไปแล้ว
ย้ายบ้านไปอยู่
ค่ะ
ก็ยังแจกอยู่
ค่ะก็ย้ายไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขายที่นั่นเนาะแล้วก็ เขาเกิดตรงนั้นไงคะเขาเกิดตรงนั้นก็ มันก็ผูกพันแหละผูกพันค่ะก็ ถือว่า ได้ คือเหมือนจะพูดยังไงอะเหมือนซอยบ้านอะมันก็เหมือนละแวก
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านใช่มันก็เป็นความคุ้นเคยอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าได้ตอบแทนเขาเล็กๆน้อยๆด้วย
อย่างคนเห็นภาพคนก็บอกว่าดีใจที่เลือกไม่ผิดที่เป็นแฟนคลับบ้านนี้
โอ้โหขนาดนั้นเลย
พี่ชมรู้สึกไงว่าแบบ
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ก็ มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร
เหมือนเราก็ทำแบบความรู้สึกเราธรรมชาติเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วเถ้าแก่มาฝากผลิตภัณฑ์
แก่
ถ้าเถ้าแก่ไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่โอนอีกครึ่งนะคะ
ขายขนม
ถ้าเถ้าแก่ไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่โอนอีกครึ่งนะคะ
มาขาย
อุ้ยมีคนมาหามีคนมาหาเร็ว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 ขายของขายของขายของ
ขายของขึ้นมา ข้างบนก่อน
เงินใครอ่ะ
รู้งาน
เถ้าแก่ขึ้นมาฝากผลิตภัณฑ์เร็ว
ขนมอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณค่ะเถ้าแก่
เถ้าแก่ยุ่งมาก
แก่
ข้างบนหน่อยเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็น product เขามองไม่เห็น
ถ้าแก่
ขอซื้อสาหร่ายหน่อย
เถ้าแก่ขอซื้อเลยเร็ว
เถ้าแก่จ๋ามาอีกแล้วเถ้าแก่จ๋า
มาแล้วครับเขาซื้อข้างบน
เถ้าแก่ซื้อเร็ว
ซื้อข้างบนซื้อข้างบน
มาขายตรงนี้มาขายตรงนี้
เร็วมาเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมา
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ขายหน่อย
ไม่ไม่แล้วได้กี่ซอง
ได้กี่ซอง
กี่ซอง
ได้กี่ซองแล้วไหนของละ
เดี๋ยวเอาสาหร่ายให้เขาก่อนเอาสาหร่าย
ของของ ได้กี่ซอง มีแถมไหมมีแถมไหม
ไม่มี วันนี้
ไม่แถมเลยเหรอคะ
แจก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 
แถมหน่อยแถมเอาแถมขอบคุณมากน้ำใจดีมาก
ลงแล้วลงแล้วโอเคอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชมถ่ายรูปก่อน
ถึงจุดนี้นักข่าวต้องซื้อข่าว
ชมจ๋าต้องนี้นะชมต้องนี้นะ1 2 3แม่ชมต้องอีกทีนะคะชมจ๋า1 2 3
จำแบงค์ได้เอาเกลเกล กี่อันกี่อัน
ขายซื้อขายกันเมื่อกี้
เกลเกลมากี่อันลูก
ตลอดเอาแล้วไปนี่หยิบเอาไปเลย
ฉันยังไม่เห็นหน้าเถ้าแก่เลยวันนี้
รับเงิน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 
รับเงิน
ให้กี่บาท
เกลอยู่นี่ลูก
ลุงตีให้20
แล้ววันเกิดลุงออฟให้กี่ซองวันเกิดลุงออฟให้กี่ซอง
วนไป
วัน
วนรอบแล้ว
ไม่ไม่ไม่
แม่ชมหาคนเลยค่ะ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เกลถ่ายกับแม่ด้วยเกล
เอาเกล
แม่มาหากับแม่ก่อนน้อง
ไม่มีถุง
เกลมาถ่ายรูปกับแม่ก่อนลูก
ชมขออุ้มน้องวางบนโต๊ะ
ไม่มีถุง
เล่นแล้ว
ได้ละ
เล่นแล้ว ปรุงรสอยู่ปรุงรสอยู่
ซื้อค่ะซื้อ
ถ่ายกับแม่ก่อนเร็วหนึ่งสองสามยืน
ยืนก่อนค่ะลูก
ยืนรับหนึ่ง
วงเวียนค่ะ
เกลยืนเกลยืน
น้องเกลน้องเกลถ่ายภาพหน่อยลูก
แม่ของน้องหนู
เกลจ๋าถ่ายรูป
ไปเลยนะเดี๋ยวนะ
คุณไม่ขออีกทีที่มันจะไม่ชัด
ต้องอุ้มแหละต้องอุ้มไม่เห็น
นี่แหละ
เถ้าแก่ถือสไลด์
เถ้าแก่เถ้าแก่เถ้าแก่
เถ้าแก่จ๋า ชมชมจ๋าชม
เก็บใส่กระเป๋า
ลูกค้าอยู่ตรงกลาง
ชมชมชมมองเป็นหลักไว้ก่อนได้ไหมลูก
อ่ะเกลจ๋า
อันนี้เถ้าแก่เถ้าแก่ อ่ะซื้อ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 
อ่ะถืออันนี้นะ
เถ้าแก่ไม่ไหวแล้ว
เถ้าแก่ไม่ไหวแล้วเถ้าแก่ไม่ไหวแล้วค่ะ
แต่ลูกค้าเยอะเกิน
เถ้าแก่เถ้าแก่เถ้าแก่ซื้อซื้อซื้อ
ชมชมมองตรง
เถ้าแก่
นี้นะชมชมตรงนี้นะ
เราขายสาหร่ายครับไม่ได้ขายเกลือ
ขอมองยาหน่อยครับ ขอมองยาเถ้าแก่หน่อย
โอเค
ไปไม่ถือก่อนถือถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
ขอยาเถ้าแก่ ถือเอาลงนิดนึงนะครับ ขออีกทีนึง
มา
น้องเกลน้องเกล
เกลนู่นนู่นนู่น
ขายเกลือ
ซื้อเกลือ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  เกลเกลซื้อเกลือ
น้องเกล
เกลอภิติซื้อเกลือซื้อเกลือซื้อเกลือ
ซื้อเกลือได้ไหมคะ
โอ้ยเหมือนเปิดชุดแม่เดี๋ยวเปิดชุดแม่ซื้อเกลือซื้อเกลือ
เกลเกล
20 บาทซื้อเกลือ
ขอบคุณค่ะก่อน
เอาเกลือมาแลกสิลูกเออซื้อเกลือ
เอามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาเกลือปลอม
เกลจ๋ามองกล้องลุงออฟนะลูกนะมองกล้องลุงออฟยิ้มลุงออฟใส่ยิ้มกล้องลุงออฟ
ยิ้มยิ้มนิดนึงยิ้มนิดนึงค่ะน้องเกลยิ้มหน่อยค่ะ
เกลจ๋าเกลจ๋ามองลุงออฟอีกทีนึงลูก
เออ
เกลจ๋า
ซื้อขายกันสนุกเลยนะพวก
อุ้ยไปเอาร่มสีฟ้า ไปเอาร่มสีฟ้า ไปเอาร่มสีฟ้า
เอากล้องลุงออฟทีนึง
น้องเกล
เกลกล้องนี้กล้องนี้
เกลจ๋า
ยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลยน้องเกลอาสายตาสายตาอ้าว
ช่วยส่งด้วยนะคะ
เอาได้จะส่งให้
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะ
เกลจ๋า
น่ารัก
เกลจ๋าเกล
เกลขา
จ๋า
เกลขา
เกลมองทางนี้ค่ะ
จะหน้าลงนะจ๊ะ
กล้องนี้นะคะน้องเกล
เกลน้องเกลทางนี้ค่ะ
จ้าจ้ายิ้มยิ้มใช่ไหมยิ้ม
เกลยิ้มก่อนเกลยิ้มก่อนน้องเกลเกล
น้องเกลน้องเกลอยากให้อาหารพี่เขานะลูก ไม่ให้
เป็นอะไรครับ
พี่นะคะลูก
ไม่ใช่แมวค่ะ
แม่ค่ะ
ไม่แมว
หมูแดงหมูแดง
พี่ชมแป๊บนึงสวยๆนิดนึงค่ะเออ